เราไม่ได้สอบหรือสอบตก เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ ก็จะเพิ่มรางวัลอีกเล็กๆน้อยๆให้กับเราไปเป็นน้ำใจไปข้าวก๋วยเตี๋ยวกัน ก็ขอให้อาจารย์ได้ ตรวจดูนะนักเรียนม.1 ที่สอบตกหรือไม่ได้สอบนักเรียนม.2 ที่สอบตกหรือไม่ได้สอบตลอดจนนักเรียนม.3 ด้วยถ้าเข้ามารับรางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นข้าวก๋วยเตี๋ยวอาจารย์
ครับนักเรียนม.1 ครับม.1 ที่สอบไม่ได้หรือสอบตกมีไหมครับยกมือครับ ที่ยังไม่ได้สอบมาทางนี้เลยลูกยืนเอาม.2 ครับม.2 ที่ไม่ได้สอบหรือว่าสอบตกมาเข้าแถวต่อเลยลูกม.3 ด้วยครับ มา วันนี้ มีโอกาสมีโชคนะครับท่านพระครูเวฬุวันกิจจานุกิจ นำมามอบให้เดี๋ยวครูเข้าแถวต่อเลยนะครับ มีซองใหญ่ มาเข้าแถวตะนันได้แล้วตะนันไปนั่งที่ลูกตะนันได้แล้วนั่งที่เลย มาถอดรองเท้าเรียบร้อยลูกถอดรองเท้าออกนะครับเรียง แล้วเรียง ไปเลยหนู กราบ แล้วก็รับออกทางด้านโน้นเลยนะลูกนะ เดี๋ยวต่อมาตรงนี้ลูก แป๊บนึงเอา ไปทางโน้นอ้อมไปทางโน้นเลยลูกอย่าตัดหน้ามาทางนี้ หนูต่อเลยลูกไป นักเรียนเข้าแถวตรงๆลูกเข้าแถวตรงๆ